อ้าว ระวังหนึ่งสองสาม เริ่มครับฉีด ฉีด ฉีดที่ฐานของไฟรู้อยู่
โอ้สบายมากยิ่งหมดแล้ว
ดีมาก เท่าไหร่ยังไม่หมดเลยเนี่ยยังไม่หมดกระป๋องเลย
ยังเหลือยังเยอะ
อ้าวมาอีก
หมดแล้วมั้ง
หนึ่งสองสาม จากฐานไฟอย่าเข้าใกล้มาก อย่าเข้าใกล้มาก ยังไม่ทันมันเลยยังมี
หมดแล้ว
โอเค ผมสรุปนะอ่ะเอาขอดูน้ำหน่อย เอ่อสำหรับเพลิงขนาดเล็ก สบายมาก เมื่อเพลิงเริ่มเกิด เมื่อเพลิงเริ่มเกิดขึ้น ต้องตั้งสติแล้วก็รีบฉีดให้ รวดเร็วฉีดที่ฐานของไฟ นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เอ่อเท่าที่ดู ไฟเบื้องต้นน้ำมันดับได้ง่ายมาก แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไฟประเภท A มันเป็น water base มันก็คงจะสามารถระงับได้ดีกว่าผงเคมีแห้ง อันนี้ในความรู้สึกนะครับแต่ถ้าจะมีการพิสูจน์ต่อไปในอนาคตเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์มากกว่านี้แต่ก็ถือว่า Anyone ใช้สำหรับทุกๆคนได้เพราะว่าง่ายดายมากนะครับขอบคุณครับก็เป็นการทดสอบที่สมาคมฟาร่า ผมก็คงจะต้องแนะนำให้คนอื่นใช้ถ้ามันเป็นของดีแล้วก็ ตัวผมเองอาจารย์กทัศน์ไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับบริษัทฟังไว้ทุกคนฟังไว้ไม่มีนะครับมีแต่สิ่งที่ดีๆที่ท่านนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์นะครับขอบคุณครับ